กด เจมไม่ได้อ้าอย่างนี้พี่เจมอย่างนี้
เจ้าก็ไม่ได้อ่านนะเนี่ย
เอออย่างเงี้ยถูก
เนี่ยต้องอย่างเงี้ยลูกถูกแล้วได้อย่างเงี้ย
แล้วก็ไม่โด่งขนาดนั้น
อ่าไม่โด่งขนาดนั้นถ้าขึ้นโด่งเยอะเราเราจะหมดเวลาในการลงครับ
จะบอกว่าจะไม่โด่งอย่างนี้ท่าเตรียมคืออยู่อย่างนี้ ให้มันตัวตัวตรงปุ๊บนี้ไป แล้วค่อยๆกดลง แล้วดันขึ้น
นั่นแหละถูกต้อง
กด แล้วดันขึ้น
เนี่ยทำเหมือนพี่เจมส์ครับ เอาเซตยี่สิบอ่ะ
ยี่สิบครั้ง
ยี่สิบครั้ง
ยี่สิบครั้งก็ทำ
พี่วัด
โด่งตูโด่งไปไม่ต้องขึ้นเยอะเออประมาณนั้นนี่อย่างเงี้ยถูกแล้วนี่แหละ
เออ สอง
นี่แหละลูกถูกแล้ว
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
คอนิ่งๆนะลูก
แปด เก้า สิบ
งาน
เวลากลับอย่ากลับอย่างนี้ดิ เขาเรียกอะไรนะเวลากลับบิดอย่ากลับมาอย่างนี้อย่ากลับอย่าบิดมาอย่างนี้กลับก็ดันก็ดัน
อืม แขนให้มันอยู่ข้างๆตัว
มันใช้ใช้ปีกช่วงนี้
นั่นแหละลูก อ่า
สิบสอง สิบสาม
ใช้ปีกใช้ปีก มันใช้แบบว่าหน้าอกใช้ปีกข้างหลัง แล้วอย่าขึ้นอย่างนี้ขึ้นอย่างนี้มันไม่ได้
อืม
อย่าขึ้นแบบเป็นปลาไหลอ่ะ
เขาแล้ว น้องเจมส์แล้วมันจะได้ไหมห้าสิบครั้งต่อเนื่องอะ หนักนะเพราะว่า
มัน
เขาไม่ได้แบบนี้ เขาเป็นอย่างนี้
ไง
มันจะเป็นมีวงกลม แล้วมี
คือห้าสิบครั้งต่อเนื่องเจมเคยทำตอนเป็นทหารน่ะเจมทำได้ห้าสิบแปดครั้งต่อเนื่องสองนาที
เขาไม่ได้ทำแบบพ่อ เขาทำแค่ยี่สิบที แต่สมมติอันนี้คือที่เขาทำแบ่งครึ่งนะ
อืม
ฝั่งนี้คือพลาสติกหมดเลยแล้วด้านบนเด้งๆอย่างนี้เขาก็
อืม
แล้วก็ เอาด้านที่เด้งๆอ่ะลงไป แล้วตรงนี้มันเป็นพลาสติกครึ่งหนึ่งใช่ไหมพลาสติกอยู่ประมาณเนี้ย แล้วเขาก็ให้กดพลาสติกลง ตึ้ง ขึ้น
อ่า
แล้วก็ยก ตึ้งอย่างเงี้ย แต่เป็นพลาสติกอ่ะ
อ๋อไปพุ่งหลังร้อยไป ไปพุ่งหลัง
เฮ้ย ไอ้ดันพื้นเขาบอก ที่ที่ที่พอส่งให้ดูเห็นปะ ดู
พ่อลองเปิดช่องดูกัน ช่องกันอ่ะ
ไม่ไม่อันนี้คนละส่วนแต่ที่เขาถ่าย ที่พ่อให้ดูในช่องอ่ะ
อันนั้นเขาทำของเขาเองเปล่า
เฮ้ย
ไม่
ทางบ้านส่งอันนั้นนะ
นี่ โอ้พ่อ
ไม่
stop คลิปก่อนก็ได้นี่คะ
เออ
ไม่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 เป็นไรได้อยู่
นี่เราดูของกันนะ มันเปิดเพิ่มหน้ายังไง
สรุปเขาให้ดันพื้นหรือเขาทำให้ทำท่าโจร
อ่าอ่าโจโจ เปิดเฟซพ่อแล้วไปนี่ช่อง อิน inbox ลูก วันนั้นพ่อส่งให้ดูแล้วเจมส์ก็น่าจะอยู่ในกลุ่มพ่อมั้ง